เชิญคุณอรรถวุฒิได้เลยครับ
ครับ สวัสดีครับ ครับผมอรรถวุฒินะครับน้องกิฟต์จากจากหางดงนะครับเชียงใหม่ครับท่านนายกครับ
เชิญครับ
ครับ
มีคำถามมีคำถามจะถามครับ
ครับเชิญครับ
คิดว่านายกคนปัจจุบันคงจะจะตอบคำถามนี้บ่ได้ครับ ผมอยากถามเรื่อง เอ่อสกุลเงินดิจิตอลนะครับ หรือว่าพวกเหรียญคริปโตเคอเรนซีทั้งหลายแหล่นะครับ อยากถามว่าถ้าเป็นท่านนายกอ่ะ
ครับ
จะเอามาประยุกต์ใช้ หลังที่เราจะเปิดท่องเที่ยวหลังโควิดเนี่ยอย่างใดครับเพื่อมันเกิดประโยชน์ หรือว่าให้มันทำได้เร็วที่สุดประมาณเนี้ยครับ
ครับก็เดี๋ยวผมขอแบ่งเป็นสองสามอย่าง อย่างที่หนึ่งเนี่ย คือ ซี บี เอ่อ ซี บี ดี ซี เนี่ยหรือว่า Central Bank Digital Currency เนี่ย จีนจะเริ่มใช้ก่อนเพื่อนละ โดยเริ่มต้นจากดิจิตอลหยวนก่อนแล้วมาเป็น ซี บี ดี ซี แล้วอังกฤษประกาศแล้วดาว นะครับ แล้วหลายประเทศประเทศไทย ก็เริ่มคิดซอฟต์แวร์ตัวนี้ไว้แล้ว นะครับ ถึงหมดเนี่ย ถ้าเปิด ตัวนี้เนี่ย จะมีผลกระทบต่อแบงก์ขนาดเล็ก เพราะว่าบัญชี เงินเนี่ยมันจะกลับไปอยู่ที่เซ็นทรัลแบงก์อยู่ที่แบงก์ชาติ เพื่อในการจ่ายเงินผ่านระบบจ่ายเงินทางดิจิทัล นะครับ อันนี้คือส่วนหนึ่งดีมาพ้นอันนี้มาแน่ ทุกประเทศทั่วโลกต้องมีแน่ นะครับอเมริกาก็นั่งกึดละว่าอย่างนี้ใดเพราะว่าจีนทำแล้วเดี๋ยวมาทำอะไร ก็ คงคงมีเกิดขึ้นแน่ภายในห้าปีเนี่ย ห้าปีสิบปียังจ้านะครับ อันที่สองเนี่ยก็คือพวกคริปโตที่เป็นที่ อยู่ในปัจจุบันเนี่ยที่ดังที่สุดก็คือบิตคอยน์ รองมาคืออีเธอเรียม แล้วก็นอกนั้นมีอย่างหลายอย่างแต่ว่าสองตัวเนี้ย เป็นตัวที่ใช้อ้างอิงนักที่สุดสำหรับคนที่จะออก คอยของตัวเอง การออกคอยของตัวเองนี่เป็นประเภทที่สามประเภทที่สามละ คอยของตัวเองเนี่ยก็คือ คล้ายๆเหมือนกับว่า เอ่อ เหมือนกับขายหุ้นอ่ะแทนที่จะขายหุ้นกิจการตัวเองก็ขายคอยแทน นะขายเหรียญแต่ส่วนใหญ่แล้วเนี่ย หมู่นี้มันจะมีบิตคอยเป็นตัวอ้างอิง บางทีมัน มันไปเทรดกับบิตคอยได้ โดยที่ exchange บาง exchange มันฮับ นะครับ ก็ มันจะมีอันนี้เกิดขึ้นมันหนีมาโป้แน่งะมันเกิดขึ้นแน่นอนเพราะมันเป็นยุคดิจิตอลแล้วก็ไอ้เทคโนโลยีบล็อกเชนเนี่ย มันก็เป็นเทคโนโลยีที่เริ่ม ใจกันนักแล้ว นะครับรู้จักกันดีแล้วแล้วมันก็ปลอดภัยที่สุด นะครับมันก็เลยเป็นเรื่องที่ หนีบ่พ้นแต่ว่าการเก็งกำไรหมู่เนี้ย มัน มันรุนแรงมันขึ้นลงเร็วมาก วันนี้เนี่ยเศรษฐีที่ได้จากบิตคอยน์ตอนบิตคอยน์มันขึ้นไปถึงห้าหมื่นปลายเนี่ย ราขายรวยกันไปแถวเราอ่อนรุ่นใหม่ทั้งนั้นอ่ะที่รวย วันนี้นะผมจะเล่าให้ฟัง นาฬิกาปาเต็กฟิลิปเนี่ย ราคาขายล้านหนึ่งเนี่ย มันไปประมูลกันสิบห้าล้านเนี่ย ประมูลที่เมืองนอกสิบห้าล้านเพราะอย่างเพราะเศรษฐีบิตคอยน์มันอยากได้มันหายาก มันก็เลยไปประมูลสู้กันซื้อกันขึ้นมาเป็นสิบกว่าล้านครับล้านเดียว รถเฟอร์รารี่ประเดี๋ยวนี้ จองยากขึ้นแล้วนะ จะจองหน่อยฮะมึงเป็นไผ ไอ้ชื่อเสียงแค่ไหน ถึงจะฮื้อซื้อเพราะว่าเนี่ยเพราะมันลูกกันซื้อ เพราะเศรษฐีบิตคอยน์นักขนาดในโลก นะเพราะนั้นของ luxury ตอนนี้ขายดีมาก ก็ แต่ว่าผมไม่ได้ยุขึ้นไป เล่นแต่ผมว่ามัน มันอยู่ได้ ใครมีบิตคอยน์ไว้ ถ้ายังราคาบดีเตื้อไม่ต้องไปขายแล้วรอไว้ มันมันมาหายไปไหนหรอก นะเพราะว่า เขาบอกว่าเฮ้ยบิตคอยน์จีนมันเลิกแล้วมันอย่างนี้ มัน มันไม่ใช่มีจีนประเทศเดียวแต่บังเอิญว่าคนที่มีบิตคอยน์นักอยู่ในจีนนัก เพราะจีนมันมีเทคโนโลยีในการขุดบิตคอยน์ มันก็เลยมีนัก นะครับเพราะฉะนั้นก็เลย จีนมันเลยบอกว่าเฮ้ยพอละไอ้หมูนี้เศรษฐีนี้เอาเงินมาใช้เลยเว้ย ก็เลยปิด แต่ว่าที่อื่นมันยังเปิด มีที่มันมีบะเบียงปิดสนิทละอย่างที่มันเกิดแล้วมัน มันถึงโตช้าโตเร็วแล้วโตอย่างเดียว ก็
อืมครับ
คิดว่า เอ่อติดตามไว้ดีแล้วครับเป็นละออรุ่นใหม่ลวกๆไว้
อืมครับ อ่ะตอนนี้เราเกินเวลาพอสมควรเชิญแขกกับคุณโทนี่เอ่อยกสุดท้ายแล้วกันครับเชิญ